สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปตอนมืด ตอนนี้ประมาณ เวลาอยู่ที่สามทุ่มครึ่งนะครับ ผมก็ให้มาดู เราไม่ค่อยได้ถ่าย ปลาคราฟในช่วงเวลากลางคืนนะครับ เพราะเราปล่อยเขานอน แล้วเราก็ขี้เกียจออกมาด้วยเพราะยุงมันกัด แต่นี้ผมก็ละเลยการทำคลิปมาสักสองอาทิตย์แล้ว ถ่ายซะหน่อยวันนี้นะ ให้เพื่อนๆดู ว่า ปลาผมเป็นยังไงบ้าง อัปเดต ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาว แต่มันไม่ค่อยหนาว มันหนาวแล้วก็ไม่หนาว หนาวแล้วก็ไม่หนาว แล้วก็หนาวก็ไม่ได้หนาวมาก ผมก็ได้แนะนำวิธีไปแล้วเนาะ ว่าผมทำยังไง สำหรับผมนะครับ ในการเอาชีวิตรอดของกลุ่มปลาคาร์ฟ ไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงหน้าหนาว นี่ครับ ใสกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว ใสกว่านี้ก็ต้องเป็นกระจกนะครับ นี่ก็ใสแล้วนะ นี่ ใช้ drum filter นะ ใช้ drum filter สองตัวนะ น้ำใสกริบ ปลาก็หลังจากที่เหลือรอดมาก็ ในบ้านผมทั้งหมดมารวมกันแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็มีอยู่เท่านี้ละ สี่สิบกว่าตัวนะ ประมาณนั้น เออ ไม่สิ ประมาณห้าสิบกว่าตัว ตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้มันโตมากเลยนะครับ มันอ้วนด้วย เพราะผม อัดอาหารมัน อัดอย่างถูกวิธีนะครับ ตอนนี้ นี่ดู แต่ละตัวล่ำบึก จริงๆเลี้ยงปลาคาร์ฟให้อ้วนไม่ยากนะ เพียงแต่เราต้องให้อาหารมันอย่างถูกวิธีนะครับ เนี่ย พอเรามา ทีไรปุ๊บมันก็จะมาขอกินละ นี่ขนาดสามทุ่มแล้ว สามทุ่มครึ่งแล้วนะเนี่ย ตอนนี้อ้วนมากนะ เออ อ้วนๆก็สวยแฮะ เออ ผมก็เลี้ยงปลาผอมมาตั้งนานเนาะ ผมให้อาหารวันละสองมื้อนะ เคยให้สามมื้อเหมือนกัน แต่พอช่วงหน้าหน้าหนาวผมก็ลดลงไปเหลือสองมื้อ เช้ากับบ่าย เช้าเช้ากับบ่ายบ่าย บางทีก็เช้ากับเย็นแล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์ แต่สภาพปลานี่ตอนนี้เรียกว่าสมบูรณ์ดีมาก ไม่ได้มีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร ใช้ตัวยาของ เอส เค เอฟ ด้วยนะ เอส เค เอฟ สอง เออ ใช้ดี บอกก่อนนะ ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรนะ ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน แพงด้วยพันกว่าบาท แต่ก็ ช่วงนี้เขามีโปรนะ เข้าไปดูในเพจใน Lazada อะไรเขามีโปรกันอยู่ ผมก็ซื้อตามเลยนะ นี่ครับ โอ้โห ดูน้องปลาอ้วน อ้วนมาก อ้วน อ้วน อ้วนแบบอยู่ในระดับที่เริ่มอ้วนสวย แต่ว่าปลาผมเนี่ย มันไม่ใช่ปลาที่แบบ พรีเมียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ผมก็พอใจครับ ผมก็พอใจ แล้วเราเลี้ยงเขาแล้วก็ต้องรักเขาทุกตัวนะ สวยงามดี ปลาที่ เอ่อ อยู่ในบ่อกะละมังนะ ผมเอามาเนี่ย แรกๆก็มีท้องก็อ้วนๆเหมือนกันนะ แต่พอลงมาอยู่ในนี้ก็รูปร่างดีขึ้นนะฮะ เนื่องจากว่าเขาได้มีพื้นที่ในการแหวกว่าย นี่เป็นไง บอดี้ ปลาตัวผู้ก็สวยได้นะ ถ้าเราอัดอาหารเป็นมันก็อ้วนสวยนะ เพราะนั้นเรื่องให้อาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ ผมให้ ให้หวีดเป็นหลักนะ อาหารประเภทหวีดช่วงหน้าหนาว แล้วก็มีเร่งสีเร่งโตด้วยนิดหน่อยสลับกัน แต่จะเน้นหวีดเป็นหลักก่อน เพราะว่าผมลองมาแล้วเรื่องอาหารเนี่ย ปรากฏว่าให้ประเภทหวีดเนี่ย ในปริมาณที่มากกว่าจะค่อนข้างโอเคนะ สำหรับผมนะ ส่วนเร่งเร่งโตเนี่ย ไม่ควรให้เกินโดสมาก แล้วก็ถ้าโปรตีนมากเกินไปมันก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วก็เลือกซื้ออาหารก็ควรจะเลือกที่มีคุณภาพที่ดี แต่ของผมเนี่ยใช้อาหารที่ขายในท้องตลาดอยู่แล้วนะครับ เป็นอาหารที่ขายอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่ยังไม่ได้ตอนช่วงนี้ผมยังไม่ได้ใช้ของฟาร์มใดๆนะ เพราะว่าปลาผมมันเยอะ ราคามันค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ก็ก็ดีนะ กินแล้วก็อ้วนเร็ว แต่ว่าผมก็ตอนนี้ผมไม่ได้เร่งแบบนั้นละ ผมค่อยๆเร่งแบบธรรมชาติเขา ก็เลยให้อาหารประเภททั่วไปก็คือใช้ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือ Optimum นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะ Optimum ผมให้มาเนี่ย ยังไม่มีปัญหาใดๆนะ ในเรื่องของความผิดปกติ เพราะผมให้สลับนะครับ เร่งโต เร่งสีเร่งโต แล้วก็ให้เป็นแบบหวีด หวีดผมจะให้อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ในการให้อาหารของผมนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการให้อาหารผม ผมให้ประเภทหวีด ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเร่งสีเร่งโตนะ ก็จะอยู่ประมาณนั้น บางเดือนผมก็จะให้ หกสิบ สี่สิบ แล้วแต่ แต่ช่วงนี้ผมให้แบบนี้อยู่ ปลาก็สวยงามดี นี่สภาพ ตอนนี้น้ำตกผมก็เต็มไปด้วยต้นไม้ละ สวย แน่นๆดีชอบ นี่ครับ ระบบเรามาดูได้ทำงาน โอ้ย เยี่ยมจริงๆ ตั้งแต่ผมใช้ชุดดำฟิลเตอร์ของพี่ปีชานี่ผมโคตรชอบ โคตรชอบเลย จริงๆนะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรเลยนะ แต่ว่า อวยตรงๆเลยว่ามัน เออ ดีว่ะ คือแกบริการดีอ่ะ วันนี้ผมชอบนะ คือเวลามีปัญหาอะไรปุ๊บแก แกมาเลย นี่ พี่ของพี่ปีชา ก็มีสองตัว ตัวที่เป็นกองหยาบ ร้อย ไมครอน แล้วก็กองละเอียด สามสิบ ไมครอน ให้ดูดิ แกก็มาทำมาดูแลให้ คือของแกมันจะเป็นงานเหมือนคล้ายๆกึ่งๆ handmade ด้วยนะ เพราะว่าแต่ละบ้านมีพื้นที่ไม่เหมือนกัน แกก็เลยต้องมาประกอบร่างอยู่ที่นี่ มันดูซับซ้อนหน่อยแต่เอ้ยมันใช้ได้ผลเว้ย เออ เก่งดี ส่วนท่อส่วนอะไรพวกนี้เนี่ย บางชุดเนี่ย มันเป็นของเก่าผมนะ แกก็มาประยุกต์ให้ เนี่ยครับ อันนี้มันเป็นของเก่าผม แต่ก่อนผมใช้อย่างเงี้ยสี่ใบจำได้เนาะ ถ้าเพื่อนๆไปดูคลิปแรกๆ ตอนนี้ก็เหลือสอง เห็นไหมฮะ นี่ ยู วี เห็นไหม เห็นชัดเลย มี ยู วี อยู่ มีไฟออกมา อันนี้ไม่มี ยู วี อันนี้ไว้พักตะกอนที่เหลือตกค้าง อ่า ก็มีตู้ control สองตู้ โอ้ย แจ่ม โคตรใช้ง่าย นี่ครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้กองเทพแล้วอยู่ เคยอยู่ด้านหลังผมเนาะ ผมรื้อไปแล้ว เพราะว่าผมล้างไม่ได้ มันลำบากผม แต่อันนี้ผม ผมล้างได้นะ ผมล้างตรงนี้ แล้วก็ล้างข้างในได้ ผมเอาแปรงมาขัด ผมซื้อแปรงมาขัด แปรงทองเหลืองง่ายๆครับ มาขัดได้ แล้วก็ตอนนี้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องขัดแล้วนะ โคตรจะดี อ่า ที่ผมบอกมันโคตรจะดี เพราะว่า ก็ไม่รู้นะ ลองดูค่ายไหนลองไปทำดูนี่ มันมี ยู วี ครับ มันมี ยู วี นี่ แล้วตะแกรงนี่ไม่ ไม่มี ไม่มีตะไคร่เกาะเลย ดีมาก ไม่มีตะไคร่สีน้ำตาลเกาะเลย เพราะว่า พี่ปีชาแกเก่งมาก เห็นไหมฮะ แกใส่ ยู วี ไว้เลย นี่ นี่ แกใส่ ยู วี แกทำเอง แกเก่ง แก แกเป็น นักวิทยาศาสตร์ <laughs> แกอายุเยอะแล้วนะ แต่แกเก่งชิบเป่งเลย เออ แกแม่งคิดได้ยังไง เอา ยู วี มาใส่ เออ ฉลาดดี นะ จริงๆ ยู วี มันก็หน้าที่ของมันอยู่แล้วนะ แต่แกก็ เออ ประยุกต์จนแกทำออกมาได้ แล้วทำให้ดูดิ บอกผมน้ำใสเลยอ่ะ มองเห็นถึงข้างล่างเลย เนี่ย นี่ปลาผม ถ่ายมุมนี้สวยนะเนี่ยปลา เป็นไงครับ จริงๆก็ยัง อยากได้ปลาเพิ่มนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ สงสารมันไม่เอาละ ดูแน่นบ่อ ถ้ามากกว่านี้ก็คงกลับไปแนวเดิม แปด เก้า สิบ ตัวนี้แน่นเอียด ตอนนี้ปลาเริ่มอ้วนแล้วด้วย ดูสิ พอเริ่มอ้วนแล้วดู ห้าสิบกว่าตัวยังดูแน่นเลย เนี่ยครับ บ่อมันแค่สี่ตันเอง จริงๆบ่อนี้เลี้ยงสัก เจ็ดแปดตัวนะ งามๆเลย ผมว่า ให้มันดูเป่งๆ อ้วนๆเนี่ย เจ็ดแปดตัวเนี่ย ถ้าปลาอ้วนๆใหญ่ๆนี่ ผมว่าก็ยังดูแน่นเลยนะ จริงๆสักมันอาจจะต้องเหลือสักสี่ตัวตามทฤษฎีหรือเปล่า เพราะว่าทฤษฎีเขาคือตันละหนึ่งตัว เออ มันก็เป็นไปได้นะ เนี่ยดูดิ เพราะว่าพอปลาตัวใหญ่นะ มันก็ดูแน่นเลยนะ ปลามันอ้วนเมื่อไหร่นี่ดู ผมว่าแน่นเลยอะ เนี่ย เนี่ยตอนนี้ตัวเริ่มเป่งแล้ว นี่ผมขุนมาได้สักประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วนะ มัน มันเป่งจริง มันอ้วนจริงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ย นี่ คือให้กินวันละสองมื้อ แต่จะเน้นหวีด ในปริมาณที่มากกว่า อยู่ในเนื้ออาหาร นะครับ หรือในช่วงเวลาที่ให้ในหนึ่งเดือนก็เน้นหวีดซะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทำแบบนั้นนะ ของผมทำแบบนั้นนะ แล้วผมคิดว่าก็เป็นสูตรสำเร็จที่ใช้ได้เลย โอเคเลยล่ะ นี่ผมมีเครื่องซักหินด้วยนะนี่ เอ้ยซักผ้า ผ้าสำหรับ เอ่อใยกองอะ่ะ ตอนนั้น ผมเอาใช้ไอ้ตัวนี้ซัก แต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้แล้วฮะ เพราะว่าเรามีชุดดำฟิลเตอร์ไปแล้ว ผมไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ตัว ซี พี หกสิบ ก็ยังต้องใช้อยู่นะ ตัวนี้ตัวสำรองมา มาเปิดไว้ก่อน แต่เดี๋ยวค่อยให้ช่างเขาย้ายมาฝั่งนี้นี่ จะเรียงไว้ฝั่งนี้ครับ ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ดัดแปลงอ่ะ ขี้เกียจทำ เดี๋ยวไว้ค่อยทำให้มันสวยงาม อีกทีหนึ่ง ก็ยังมีตัวนี้ใช้ ใช้ช่วย ช่วยเวลาที่มันเกิดปัญหาไอ้สองตัวนู้น ผมก็ยังมีตัวช่วยไว้ตัวหนึ่ง แค่นั้น นะครับ โอเค วันนี้ก็มาให้ดูอากาศ ยามค่ำคืนเนาะ นี่กล้องกล้องผม นะครับ นี่ หน้าบ้านนะ ตรงนี้ก็เคยเป็นบ่อผ้าใบเนาะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ ตอนนี้ก็ไม่มีละ ลดพื้นที่ลงไป เอ้ย ลดบ่อลงไป เพราะพื้นที่ผมบ้านผมมันเล็ก นี่ครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อย ก็เดี๋ยวค่อยรอสำหรับถ้ามีปลาป่วยหรืออะไรเราก็จะใช้บ่อกระมังตัวนี้แหละ เป็นตัวที่ใช้งานนะครับ ก็มีนกนะครับ นกก็นอนหลับนะ นี่ นกฟอร์พัดนี่นอนเป็นคู่เลย นอนเป็นคู่นะ โถใครไม่มีคู่ก็นอนแยกเดี่ยวไป ส่วนใหญ่นกฟอร์พัดนกแก้วเขาจะจับเป็นคู่นะ แต่ถ้าเขาไม่มีคู่เขาก็จะแยกไว้ แสดงว่ายังไม่ถูกใจเขาต้องไปหาคู่คู่แท้ของเขา นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเต้าเหน่งตอนนี้ก็ สองพัน Subscribe ขึ้นไปแล้วนะฮะ ก็เป้าหมายต่อไปของเรา <laughs> ก็ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ สนุกสนานดีนะ เป็นความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ก็มีอะไรติชมก็แนะนำได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ